สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาทำต๊อกบกกีซุปนะ คือเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็ชอบดูมงบังของเกาหลีนะ พอเห็นเขากินแล้วก็ชอบนะ ก็เลยวันนี้ไปร้านเอเชียมาก็เลยไปซื้อต๊อกมาเพื่อที่จะมาทำซุปต๊อกนะ
วัตถุดิบที่เราจะใส่ไปในซุปต๊อกนะคะ ก็จะมีเต้าหู้ มีไข่ต้ม มีเต้าหู้ปลา ผักก็จะมีเห็ดเข็มทอง หอมใหญ่แล้วก็ผักชีค่ะ
ในส่วนของเจ้าเค้กข้าวหรือว่าต๊อกโบกีนะคะ เราก็จะเอามาต้มก่อนนะ เพราะว่ามัน แข็งอะ
อันนี้ก็คือซอสที่ผสมไว้แล้วนะ ส่วนผสมก็จะมีโคชูจัง พริกป่น ซึ่งพริกป่นก็ใส่พริกป่นไทยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อม มีซอสปรุงรส ฝาเขียว แล้วก็ ผงปรุงรส อ๋อ แล้วก็มีน้ำตาลทรายด้วยค่ะเกือบลืม
Because I need you. 꿈꾸듯 이 사랑에 취할래.
흐르는 느낌으로 난 알 수가 있어. 모른 척해도 모두 다 느낄 수가 있어. 차가워 보여도 but 착각일 뿐이네. 심장의 울림이 나를 더욱 울리네. 미쳐 미치도록 사랑스러움에.